สวัสดีครับอยู่ช่อง SPW MANGA นะครับ เมื่อผมไปเห็นโพสต์นี้นะครับ ปึ้ง นะครับผม ก็ทำให้รู้เลยครับว่า การ์ด SR ได้ออกมาแล้วนะครับผม ในล็อตของ 1109 นะครับ ที่เป็นห่อ 10 บาทนะครับ ที่ขายในเซเว่นนะครับ ก็ วันนี้ผมก็เลยจัดมานะครับ กล่องนี้นะครับเป็น 1109 นะครับ กล่องนี้เป็น 1609 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า2ล็อตเนี่ย การ์ด SR จะออกไหมนะครับ การ์ด SR ก็จะมีทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ 16 แบบนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีพิงโก มีการ์ดปั๊มทองแล้วก็ปั๊มเงินนะครับ การ์ดทองกับการ์ดเงิน มี 3 แบบนะครับ ก็คิดว่าล็อตเนี่ย น่าจะออกแน่ๆครับ เพราะว่ามีคนเปิดล็อตนี้แล้วก็ได้การ์ด SR กันเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จากล็อต 11 เดือน 9 ก่อนนะครับ อันนี้พอดีมือมันลั่นนะครับ ตอนแกะซองออกมา มันขาดนะครับ ได้เป็น การ์ด R โอบาไนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่เหลือนะครับ ว่าจะได้ การ์ด SR หรือเปล่า โอ้มาถึงก็ N เลยครับ <laughs> N มาก่อนนะครับ ล็อตนี้ ผมเปิดอยู่เป็น 11 เดือน 9 นะครับ เป็นเทนเงินนะครับอุซุยเทนเงินนะครับ นี่การ์ด R นะครับ อ้าวเป็น N เอ๊ะ ชักจะยังไงยังไงนะครับ <laughs> 11 เดือน 9 ของเรา เอ๊ะชักจะยังไงยังไง ปึ๊บอ้าว การ N อีกแล้วครับเอ๊ะ <laughs> ปึ๊บอ้าวเป็น N อีกแล้ว กลิ่นชักไม่ค่อยดีนะครับอย่างนี้ เอาการ N อีกแล้ว คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ 11 เดือน 9 เพราะว่าออกนะครับอ้าว N อีกแล้ว ไม่ออกแถม N รวยอีกต่างหากโอ้โห ว่าผม น่าจะโดนแล้วครับ โอ้ ใช่เลยครับ น่าจะโดนแล้วครับ 11 เดือน 9 ที่ไม่มี SR ครับ อ้าวมิสลิ โอ้ยโดนแล้วครับผม เหลือจะเชื่อครับ มาครับ เอาเลยครับ เต็มที่เลยครับ 11 เดือน 9 ที่ไม่มีการที่ไม่มี SR ครับผม โอ้โห มันก็เกินไปนะครับ โอ้โห โอ้โห จะหมดแล้วครับ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีจริงด้วย เหลือจะเชื่อ คนอื่นเปิดได้กัน ผมอะไรเนี่ย เอ้า มาแล้วครับ 1 ใบ อะไรเนี่ย การพิงโกคานาโอครับ โอ้โห เงาวับ เงาวับเลยครับ อะไรเนี่ย มาใบเดียว โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โห โอ้ย ปวดหัวเลยครับ เอ้า มา2ใบครับ ชิโนบุ ยังมาครับผม ก็มา2ใบนะครับ 11 เดือน 9 8 ห่อของผมนะครับ 16 ใบ มาเป็นการ์ดพิงโก2ใบนะครับ โอ้โห หัวจะปวด เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันที่ ล็อต 16 อันนี้ครับ 1609 ครับ ผมซื้อมาทั้งหมด 6 ซองนะครับ มาดูครับว่าจะได้บ้างหรือเปล่าครับ โอ้โห ได้น้อยจะจัดเลยครับผม เห็นอีกแล้ว เอาเอ็นอีกแล้ว โอเค ทำไมเขาออกกันเยอะแยะ ทำไมผม แทบจะไม่ออกเลยดีกว่า อ้าว มาแล้วครับ อิโนสุเกะ นะครับ อิโนสุเกะ โอ้ย สีทองอลาม อลามแท้แลตะลึง โอ้ ทองอลามมาก 16 เดือน 9 ยังออกอยู่นะครับ มาแล้ว หรือเปล่า ไม่ใช่ การ์ดอา การ์ดอาเฉยๆ อันนี้อะไร สปอยแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห มิสลี มิสลี นะครับ 1609 ครับ โอ้ มิสลีมาอีกแล้ว ครับ การ์ดอามา บ่อยมากเลย ค่อนจะได้ยากเหมือนกันครับ อ๋อ ทันจิโร่มาอีกแล้ว ใบเดียวเหรอครับ การ์ดเอ็น จะออกใบเดียวจริงเหรอครับ โอ้โห ต่างกันเลยครับ 16 9 16 09 โอ้โห โอ้โห จะปวดครับ อีก2ใบสุดท้ายนะครับ โอ้โห เอ็น โอ้ปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อครับแบบนี้ ใบสุดท้ายครับ โอ้ เอ็น ออกใบเดียวครับ ก็ นะครับ ผลประกอบการครับ 3ใบ เท่านั้นนะครับ อ๋อ แต่การ์ดสวยนะครับ การ์ดสวยจริง แต่ทำไมผมออกน้อยจังครับ คนอื่นออกกันบึ้มบึ้ม ผมดิ ออกแค่เนี้ย 3ใบ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆออกยากกันแบบนี้หรือเปล่าครับ แต่ผมออกยากมากเลย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ